ตา
นี่มันเบอร์ใหม่นั่นเลยอ่ะ มันคงไม่ซื้อศูนย์ไอซีศูนย์หนึ่งหนึ่ง
ครับ วิดีโอนะครับวิดีโอครับ อันนี้บริการบริการหัดใหม่ครับ เขาถูกเลขครับมีคนถูกเลขเขาก็ต้องคุมไว้นะครับ
ถูกหวย
นี่ครับ ดูที่มือด้วยครับดูที่มือด้วยครับมือมีอะไรครับที่มือครับ
บริการสามคนเลย หน้าหลัง ซ้ายขวาหลัง
นี่บริการมือซ้ายครับคนนี้ครับ นี่ดูหน้าตาอย่างนี้ครับเป็นไงครับ
เหมือนคนป่วยเพิ่งเพิ่งเสร็จ
ยาดองมีไว้พุ่งชนครับ
เอา สมองพันไว้
นี่คนนี้ครับ
อีกกี่ครั้ง
นี่คนนี้นักร้อง
ให้ดูด้วยตาดูด้วยมีวุฒิป่ะอย่างนั้นอ่ะ
หัวหน้าใหญ่
นี่เป็นไงคนนี้ครับ
เฮ้ย
ปกติครับ ฟังว่าไง
ปกติครับ
เนี่ย พูดถึงอ่ะกุญแจห้องทั้งกุญแจรถ พวงนั้นอ่ะ ที่มีกระดิ่งอ่ะ อยู่ในห้องอะใช้ตัวกุญแจสำรอง <laughs> ก็กลับไปซื้อกุญแจใหม่
โอ้ฟังพูดจริงอ่ะ เดี๋ยวแม่นปืนดูด้วยนะข้างบนน่ะ
ดูด้วยนะครับดูด้วย
บริการหัดใหม่ครับ
ด้านซ้ายด้านซ้าย
ต้องซ้อมให้ก่อนซ้อมให้ก่อนครับ
โอเคโอเค มา
เกิดเมียได้โอเค
บริการ
เอา